อีหยังอีกบานนี่อีหยังอีกบาน
เว้ามีมีคนเว้าจักเทียบ่เอมมี่ได้เว้าบ่
เว้า
เอมมี่ก็บ่เว้าบ่อุ้งอิงเว้าบ่
เว้าผมเว้าอยู่วันที่สิบเอ็ดนี่เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้เนี่ย
บ่เว้าบ่ คนเลยสิหลง
โอ้วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเพลงไปเพลงชมพู่ผัวป่างามโลด เว้าในที่ล่ะถ่ายคลิป ไอ้นั่นเอมี่ยังรู้นะเห็นไหม
ป๋าผัวแล้วงามโลด
แมน
นั่นเออ
ผัวผัวป่างามโลด
<laughs>
มั่นใจมากเลยเนี่ย
วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบแปด
เออนั่น
ปล่อยเพลงศิลปินที่รอที่สุดในวงโอ้เลยเนาะ
รอที่สุด
หูแล้วครับหูแล้วครับรอดีสุด
แมนแมนแมนวัน
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
ฮักฮักสาวข้าวแม่
ที่ ทางสาวเข้าแม่แล้วก็วันที่ยี่สิบสามเปิดวงสาวน้อยเนาะ
อืม เพชรบ้านแพง
แมนซื้อบัตรร้อยหกสิบเก้าตัวตัวนี้อุ่นเงินให้งัวแล้ว
แจก เออ
งัวครบแล้ว
โอนเงินให้งัว
แมน
ให้งัวหรือให้เจ้าของงัวเดี๋ยวนี้
เอาโทรบอกซอมันอุ่นเงินให้งัวไหม
<laughs>
ครบแล้วงัวหาตัวได้แล้ว
งัวมีบัญชีอยู่ที่เดี๋ยวนี้
แล้วบัวได้ใช้เงินหรือยังคะบัวได้ใช้เงินหรือยัง
เพื่อตอนนี้เงินมันไปถึงแล้วเดี๋ยววัวมันไปเบิกธนาคารคุยกับธนาคารเอง
อืม
เอ่อวันที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามบัตรร้อยหกสิบเก้าบาทเงินใครเดิมบัญชีเดิม
ครับ อืม
หูไหนพอท่านหูอีกแล้วโอ้ช่องนี้ไม่
ไป
แจกงัวจักโตเดี๋ยวนี้
ท่านหู บันนี้สิบสี่สิบเอ็ดไปเพียงผัวบามเลยบ่สิบสี่เปิดวงเสด็จแบนได้ไหมนี่
อ่า อ่า
อยู่ลงเล่าแสงจันทร์พระรามสอง
อ่านั่น
จองตั๋วยังนี่หูไปนี่
จอง
พอท่านหูไปจองตั๋วเลยครับ
จองอ่า
จองตั๋วไปพ่อกันเปิดวงนี่
นี่นี่แหละเออนั่นนั่น
นี่ไปช่วยจองแล้วบ่นี่กำลังใจถูกต้องมันต้องแบบนี้
นั่น เนี่ย
เปิดลงเล่าแสงจันทร์พระรามสองสิบห้า
อ่า
เล่นอยู่เนี่ยสิบห้าบัดนี้สาวน้อยเสด็จไปรับเชิญกับพ่อโจงยิงเนี่ย
อ่า
สิบห้าอยู่ซีเคปวกแดงระยอง
อู้
สิบหกอยู่ตลาดต้นสนมหาชัยสมุทรสาครไหม
ครับ
เออสิบเจ็ดเหรียญอยู่เนี่ยตลาด เออสิบเจ็ดเหรียญอยู่ขาโลตัสรวมศักดิ์เพชรบูรณ์
มี
ฉลองเลขถือวันที่สิบหกเห็นบ่
ไปไกลแท้
ถือเลขวันที่สิบหกกันบ่ยามแรงตลาดต้นสนเห็นบ่
เออเออนะ
เออรอบที่สองอีกเหรียญอยู่บางพี่ บางพี่ตลาดลองมาสิเออ สิบแปดเหรียญอยู่ห้วยทับท่านศรีสะเกษนั่นแหละพอโจก็วิ่งพากันบ่แม่นไทยกับไทยซื้อหูจักเบ้าให้
ผมจำก็ได้เนาะ
โอ้ยมาซ้ำนี่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวนี้ เออ
ซุปตาครับบอกแล้วก็ไป
เออว่าเราก็ไป
เออ
อันอัน
ด่าได้เลยไอแดงด่า
ยางน้ำก้นลืมๆนี่แม่นหยังนี่ ปาด
วาสนาแล้วล่ะพ่อบางหันได้ใกล้แล้ว
ยูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปอีกแล้ว
เต๋าไปไหนอ่ะ
อีเข็มอ่ะอีหยังก็เว้าก็อยากเว้าอีหยังก็เว้า
อยากเรายังจากใจบ่พ่อ
ว่าอ๋อน้ำเพิ่นบ่ได้เพราะว่าอันปื้ม
ยืนตรงๆยืนตรงๆ
ปื้ม มันตรงบ่ได้มัน ข้างไข่หลงไหลเพิ่นตั้งแต่โดนๆแล้ว
ว่ามันเลียดดังว่าพระเอก
อืม
เกิดท่าน
เข้มสิออก
วันท่านนึงเลยอะไรเงี้ย
ระวังเลียดดังแตกเด้อ
เอาเลือดดังคือออกว่ะเนี่ย
ผมเป็นโรคประจำตัวแล้ว
เซ็ตไว้
โอ้โรคประจำตัว ผมเป็นโรคประจำตัว
อืม
อัน
ว่ามันจะเป็นสารบาดบ่พ่อ
บ่แม่น
สันนิษฐาน
ตอนนี้
เป็นประจำตัวเท่าโดนแล้วเนี่ยมันมากำเริบอีกตอนนี้ละ
โรคอีหยังอะโรคเป็นน่ะ
อืม
โรคอีหยัง
เห็นนี่ละ
<laughs>
เห็นหยัง เห็น เห็นอันพี่เอมมี่แม็กซิมนี่ละ
ทำไมไม่มาเล่นเป็นพระเอกอ่ะ
เออ
อ่าว่าจังไหน
นั่น
ทำไมไม่เล่นเป็นพระเอก
ขนาดนางเอกเพิ่นยังเบาบอสมองข้ามผมได้ยังไง
นั่น
เออ
ประท้วงจน
บอกว่า
ปีน
บอกก็บอกบอกก็บอกนะครับ ขอให้ยืนข้างเลยเด้อครับเด้อ
ใครชื่อพี่เขมอะคะ
ผมครับ
เขาบอกว่าให้ดูดวงให้เอมมี่หน่อย
นานพ่อเขาทางคักคัก
นิสัยเก่ามาแล้ว
อาชีพอาชีพเฮาอาชีพเฮา
บอสบอสจีดาเขาบอก
เบิ้งให้เบิ้งให้
บอสจีดาบอ
เรา เราเผลออยู่อีพ่อเผลออยู่
เออบอสบ่อยู่ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
เอา
เพราะว่าอันผมผมเรียนศาสตร์ศาสตร์มา
ศาสตร์ยัง
ศาสตร์พื้นเดียวปูนอนนี่แหละครับผม
เอาเบิ้งให้น้อง
ศาสตร์
ไสยศาสตร์หรือเปล่า
ไม่ครับศาสตร์ดูดวงนี่แหละครับ
ดูดวง
ใช่
เขาเรียนมาเรียน
ขอขออนุญาตมือนะครับ
ข้างไหนคะ
ข้างไหนก็ได้ครับ
เจ้าจะจับ
ขออนุญาต
เป็นจังไดครับดวง
อันนี้บออันนี้อันนี้คืออันนี้คือเอ่อพี่เอมมี่แกแกอยากดูเองนะครับ คือไม่ไม่ได้อยากดู
แฟคลับบอก
เดี๋ยวน อ๋อแฟนคลับบอกครับผมโอ้ยสายตาพอดีพอดีเอาแว่นมาได้ไหม
เห็น
ใกล้
สามี
ใกล้ๆพอแล้ว
ใกล้แต่สายตา
หมอหมอดูสายตาสั้นบ่ค่ะ
คือที่สั่นแห้งเดี๋ยวพ่อ
สายตาสั้น
เดี๋ยวเพิ่นที่ว่าสามีพ่อมา
บ่มีบ่
บ่มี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 
หมอดู
สามีไปไหนละ
ดูใหม่ดูใหม่
บอเติมมาดูพี่เขาจะดูดวงให้
โอ้ยที่เบิ่งหูเรื่องมาเนาะ
พอตั้งสติดีๆเด้อ
ขอใจขอใจสมาธิอันนี้คือเพิ่น
ตาไม่ได้ตาไม่ค่อยดีหมอดู
เบิ่ง ไม่ลืมลืมเอาแว่นมาด้วย
ลืมเอาแว่นมา
คือเบิ่งไก่คักแต่เนาะบาดนี้เนาะ
เอาแว่นไหม
เห็นอะไรไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับ
มีที่ส่องพระนะ
โอ้ไม่ครับดูอย่างนี้ก็ได้อยู่
เห็นน่ะเห็นไหมเห็นยัง
ดวงเพิ่นดีอยู่เด้อนี่
โอ้ยมือ
โอเคดูแค่นี้พอละ
ครับผม
โอเคละสาธุ
เอาอ่ะคือดวงดีก็ขนาดบอก
ดวงควายนี่ดีมาก
เจ้าดวงก็ดีแล้วชะตาเจ้าสิขาดแล้ว
ดวงควายนี่ดีไหมวาสนาขอขอบ่ขึ้นมาก็จะได้สัมผัสเพิ่นมาเนาะ
มาสามีอยู่ไหนมาสั่น
ความรู้สึกยังไงหอมไหมเฮ้ยไม่ใช่ดวงเขาดีไหม
หมอชง
หามมือหามล่างนะล่างมือ
มาล่างมาล่าง หมอชงอีกผู้หนึงก็
เก็บไว้นี่ละอย่า
อีกผู้หนึงมันไปใส่
ที่เจ็บเอาเท่าละหาละสิบที่ใหญ่
หมอชงหมอชงครับ
เบิ้งให้เบิ้งให้เสียนนท์เนี่ยเบิ้งให้เสียนนท์
บ่บ่ลายมือเราเบิ่งบ่ออกแล้ว
คุยอยู่นะ
บ่มันมุนมันมีด้วยกล้วยขวางอยู่ลายมือเขาเจ้ายังว่า
เอา เจ้าคือซองมาตรฐาน
ลายมือ
ลายมือเพิ่นนิ่มสิ
แม่น
เบิ้งใกล้
ไอ้มิวมันเนี่ยโอ้
ครับฝากติดตามนะครับ เอ่อเอียงก็
เออเออ
ซ้อมซ้อมเป็นพระเอก
งานรีสอร์ทไล่ชิ้นถ้ำนะครับ
เพลงเรานั่นเห็นไหมด้วยเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ปาด
จะสึกการหาเงินกันอ่ะ
เฮ็ดไม่ดูพอ
ค่าโตได้จ่ายค่าโต
เอาไหมเริ่มไหมเริ่มไหม
พ่อไปเลี้ยงเขาพวกหลานเด้อ มันคือไก่ไส้งอน
นี่ก็ได้เงินนะ
พออยากคือมันคือไก่ไส้งอนเด้อ
จิบยังอยู่ทางนี้ไม่มือผมเลย
เปิดไมค์ก็ดูไข่เห็ดน้ำเนี่ย
อุ้ยวาสนาข่อยเมื่อดีเถอะมือนี่จับหอดมือเอมมี่แม็กซิมเงินข่อยก็ได้ เดี๋ยวปียพรอันแม็กซิสนี่เด้อข่อยถือขอบ่อยู่
จะเบิ่งดวงให้แม่ปียพร
ปียพรแม็กซิสบ่เบิ่งยี่ห้อยาง โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณรางวัลจากบอสจูหนึ่งร้อยบาทโอ้ยได้ขวัญถุงอีกแล้วข่อย
แหลมแหลม
บ่ละพอ
เอาฝากพี่น้องนะครับ
เพิ่นบ่ได้ว่าให้มาเลี้ยงลูกได้สู
ไปแหลมเนี้ยอีกแล้ว
โอ้นั่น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 
ตาลอดมาพอโอ้ยเรียกเจ้า
ข่อยบ่อีสาเจ้าดอก เนี่ย เอาฮอดดี้ไปใส่วะ เอาฮอดดี้ไปใส่วะ
ฮอตอัพคลิป
ฮะ
ฮอตอัพคลิป
ไปทางใดอ่ะ เอ้าฮอดดี้เสียเลย
พ่อเยี่ยมมาดีครับผม
สวัสดีครับลูก
โอ้
น้องฟุกครับน้องฟุกครับ
ถือกล่องคุยกันอีกเหรอ
น้องฟุกแมน นี่แหละอันวิถียูทูบเบอร์
ครับผม
นะครับวิถียูทูบเบอร์ จะใส่เนาะฮอดดีเนาะ อันนี้
ของไม่ได้ใส่เมื่อกี้
เบื้องหลังคักๆตัวนี้ อันนี้คือเบื้องหลังจริง
ใช่ใช่แต่ว่าเขาไปทางชิดอัน
ๆฮอดดีไปใส่วะ
ครับยังไงพ่อ
จักหน่อยบุญละลูก ไปเรื่อยๆสักก่อนเฮาส่วงนี่ ท้ายกองไว้กองไว้กองไว้ถ้าลงมือแรงเธอเดียวให้เขาเจ้าไล่เบิ่งเอาลวดต่อกันต่อกันต่อกันไปเลย
เมื่อคืนก็เบาๆแค่สามสิบ
บู๊ปวดปู ลงเลยตีนี่ลงคลิปเลยตีนี่
ลงละค่ะ
ปวดปู ช่วงนี้พักกองอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ยูด
ปาดบ่เห็นโดนสวัสดีครับ
ยูจนเก่าหรอบ่ท่านได้เป็นเลยพ่อเอก
บ่เห็นโดน งานเพิ่นหลายครับพี่น้องทีมงานอัน กองไทยเพิ่นนะครับพักกองบ่ครับนี่
ครับผมอ่ะ
พัก
เป็นเฮ็ดส้มตำเตรียมเขาจากอยู่ครับ
โอ้
ก็เลยได้รอส้มตำ
ครับผม
อันนี้บ่วิกอะ
บ่วิก
ยังไงรถ
อิหยังอีกสูบักหลา
ครับพ่อ
ให้พ่อถามในอยลูก
ครับ
ก็รู้สึกว่า
มื้อเช้านี่ซะแตกหยังมาซะเด้
เป็นหยัง
คือดวงดีวาสนาดีแท้
จังหวะ
ได้เอื้อยเอมี่มานั่งตักแหม
พาเพื่อนนี่พาเพื่อนนี่ผมมีสิบ่สักครับ
บ่ซักมันบ่
บ่ซัก
แต่ให้พ่อรูปให้ละ
เอาแม่
อืมขอนำจักหน่อยได้อเด้อเออ
ผมผมสิบ่สักครับ
บ่ซักเลยติ
บ่สัก มันยาประพนุ่มหอมปานใดผมก็สิบ่สัก
ลองดมเบิ่งครับว่างั้น
มันคือเหม็นคือเหี่ยวเถอะวะ เหี่ยวจะส่งติ
บ่เด้อ ว่าไปอีกถ้าจะได้โว้ไป
ดีบ่จากบางหันให้พ่อถามดู อยากทายโดนโดนบ่ทายเบิดมือบ่
อยากทายอยู่เบิดมือ
กับพ่อแหลมน่ะไหม
โว้ยบ้า อีกผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งยังแม่นอยู่ผู้หนึ่ง
ไผพี่เอมมี่พี่เอมมี่
พี่เอมมี่
เออพี่เอมมี่
ว่ามีแล้วครับนี่นี่แล้วครับเข้ามาแล้ว
อ่ะได้การ
นะพี่น้อง
โอ้นี่
ตีลีดิดตีลีดิด
เชฟรังสีมัน
ตำเซฟจังไหน
พร้อมขนาด
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อมแล้วหนีบ้านเฮา
อ้าว
หนีบ้านเฮา หนีบ้านเฮา มีเพิ่นไปฟ้องเพิ่นไปฟ้องแฟนเพิ่นพี่น้อง มาคอยดูหมอให้เพิ่น ตายพ่อคอยอ่ะอื้อ เอาพ่อ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปรี่อยู่ทางไหนคือมานั่งอยู่พี่ผู้เดียว
ลี่อยู่นี่แหละ อยากอายคนเจ้าของบ่คือเพิ่น
เนี่ยคือบางชั้น
อ๋อคือลิงนี่เนาะ
โอ้เนี่ย ได้ยินบ่ล่ะพ่อแหลมอ่ะ
บ่ได้ยินดอก บ่ได้บอกปืนพ่อแหลม
กะคักนี่ละ
บอกปืนลิง
ดี โอ้ยเนาะ
ม่วนม่วน
นอนอยู่ไสเนี่ยพักอยู่ไสเนี่ย
คนอยู่มานอนน้ำอีเบอร์อยู่บ้าน
โอ้บ่
เออ พอดีได้มาซ้อมตลกง่าย
มันมันคือว่าคน
เออ
ประสต่างฝ่ายต่างมีประสบการณ์
คือเราต่างคนต่างคุยกันทำความเข้าใจกันก่อน
อ่าครับ
เออแล้วก็มาประสานงานกันมา
อืม
ง่าย
ครับ
ไปง่ายง่ายไปลอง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 เออว่ะ
ครับ นะ
เปลี่ยนแปลง
ครับ
รูปแบบปีนี้
เอานะครับ ปีนี้นะครับ อันพ่อหลอดเนาะ
ครับผม
มาประจำการอยู่กับทีมงานสาวน้อยเพชรบันแพงของเฮานะครับติดตามให้กำลังใจครับพี่น้องครับนะครับติดตามให้กำลังใจกัน
ลูกๆ เอฟ ซี สำหรับเพชรบันแพง
ครับ
ครับเบิ่งแย่งพอหลอดเด้อเชียร์เด้อสนับสนุนเด้อ
ครับ เอาบ่ผ่านอยู่แล้ว
เอฟ ซี ของพระเอกเข็ม
ครับขอบคุณครับ ครับ
ครับผม
เฮ้ยเอาแม่หน่อยคือเปลี่ยนช่วงนั้น แม่หน่อยไหม บ่แม่หน่อยไหม สวัสดีซอบีด้วยครับแล้วคือเปลี่ยนช่วงนั้น แล้วคือเปลี่ยนช่วงเมื่อย
เรากำลังเรากำลังได้ฟิวจ้ะ
ๆนะ ได้ฟิวตี
เรากำลังได้ฟิวเลย
อยู่ใกล้ๆหมู่กับยงมือสองนิ้ว
มันเย็นด้วยจ้ะบอกนะ
เย็นบ่
จ้ะ
ที่ได้ไปนั่งใกล้ๆเล่าแหละจังหน่อยนี่ แม่หน่อยของเฮาครับ สู้ๆเออนั่นเอออยู่ใกล้ๆพุ่นละเอาให้กำลังใจกันพอจิถ่ายคลิปกองไว้กองไว้ไปลงมือแรงเทื่อเดียวจนฮอดหกทุ่มพุ่นละ
โอ้ย
บ่ทันลงได้เด้อเนี่ยถ่ายกองไว้ซะก่อน มันสิบ่ทันหมู่ เออ นะครับ
มันกี่ทายมาทันมู
หมู่เฮาลงสิบกว่าคลิปแล้วแหม ฮะ ตั้งตั้งไว้โดมนี่บ่แม่ ที่ โอ้ย แต่เครื่องเดียวนี่
เมียนจ้ะ เออโหลดไว้แล้วก็เอา
โอ้เอาจังสั้นติ โอ้เอาหลายๆเครื่อง เอาให้เสียนนท์แล้วเฮ็ด <laughs> ข่อย
ทันกันเด้อจ้ะ
เออนั่น แม่นบอกการใช้แล้วมีสองเครื่อง โอ้ลบลบพี่น้องบ้านนี้เอาลบบ้านนี้ทั้งนี้ เอา ใหญ่มุมใหญ่มุม ขึ้นทั้งเทื่องพุ่นละพ่อ มีมาน้องข่อยมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นได้ได้คลิปแล้วมื้อนี้
สองคลิปแต่ว่าถ่ายกล่องไว้หลายคลิปแล้ว
สองคลิปแล้ววะ มื้อนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
สวัสดีค่ะลูกกะสิสิบคลิปคือเก่าหั่นละอืม
สิบคลิปแล้วอยู่ดิ
มีฮอดบ่บุ
สวัสดีพี่น้อง
กล้อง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 
เป็นลบ
กล้องกล้องกล้อง
แต่ว่าลองคาราโอเกะฮอดตีสี่
เอาซ้ำ
พ่อเข็มสวัสดีครับพ่อเข็ม
เอาสวัสดีครับเอาสำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่ครับพี่น้องนะครับพบกันคลิปต่อไป เออ พบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามครับอ้าวนี่ละวันที่สิบเอ็ดตามที่บอสเพิ่นบอกวันที่สิบเอ็ดปล่อยเพลงของน้องชมพู่ครับวันที่สิบแปดปล่อยเพลงของบอสโจครับวันที่ยี่สิบสามนะครับเปิดวงครับนะครับแต่ว่าวันที่สิบสี่สิฮอดนี้เปิดวงสาวน้อยเสด็จแบนพออาทิตย์ต่อไปครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
เอาอีหลีบ่ได้ดิไอ้เอาไม่บ่ได้ติ เอาไม่บ่ได้บ่เอาคือว่าไอ้ไปปีนต้นไม้ทางใด
เอามาหยัง ปีนแล้วแล้ว
ปีนไม้นะผมมาบ่ทันสวัสดีครับผม
ปีนแล้วแล้วปีนแล้วแล้ว
ฮะ
ปีนแล้วแล้ว
ปีนให้เบิ่งไม้แน่น้องมาบ่ทันนะ
เอาล่ะ
ปีนกกใดต้น
มันเมื่อย <laughs>